สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามลาวสามัคคี มื้อวานนี่โชคดีกันแน่บ่ ลาวสามัคคีเดินดีเนาะพี่น้องเนาะ เดินดีได้เจ็ดรูด เข้าเจาะ เข้าเจาะก็มีสองเจาะแหละพี่น้อง อยู่สุดท้าย สุดท้ายเข้าเจาะ 50 บ่แม่น 51 กับ 47 อ่ะ 51 กับ 47 เป็น 74 74 กับ 51 พี่น้อง 15 กับ 74 เข้าสี่ลาวพี่น้อง เข้าสี่ลาวเจ็ดรูด โอ้ เก่งเก่งเก่ง มื้อวานนี่วันที่ 3 เอาก่อนสิเบิ่งวันที่ 4 ต่อไปก็เบิ่งวันที่ 3 ก่อน มีอยู่ไสแน่ เข้างามๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไล่ย้อนหลังก่อน ลาวสามัคคี วันที่ 3 มกราคม 2530 เอ้ย 2566 6 ยังไปเขียน 66 อยู่พี่น้องเอ้ย ยังหลงเขียนอีกอยู่ เบิ่งดู เบิ่งดู 67 แม่พี่น้อง จังได๋จังไปเขียนจังซั่น เขียนหลง พ.ศ. อยู่ พ.ศ. ของแต่เขามาใหม่เนาะ โทษหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขออภัย ขออภัย ยังเขียนผิดอยู่ 67 พี่น้อง จับคู่ 38 49 90 34 3 วิ่ง 38 กับเด่น 38 รอง 34 สามตัวกับ 834 438 ลาวอาเซียน จับคู่ 67 42 45 วิ่ง 67 กับเด่น 67 รอง 45 สามตัวกับ 467 745 ลาวอาเซียน ลาวอาเซียนก็เข้าทั้ง 4 ทั้ง 5 พี่น้อง เข้า 4 5 ทั้ง 4 ทั้ง 5 คือได้ เข้าตัวสำรอง ได้ 84 ได้ 50 พี่น้อง ได้สองรายการ บนล่างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ลาว VIP จับคู่ 04 12 23 34 วิ่ง 04 กับเด่น 04 รอง 34 รอง 34 ลาว VIP แม่นบ่ รอง 34 แล้วลาว VIP ลาว VIP เข้าหยังล่ะพี่น้อง หลุดบ่พี่น้อง ลาว VIP หลุดไปพี่น้องเนาะ หลุดบ่ คือมันลาว VIP 4 หลุดพี่น้อง ลาว VIP หลุด หลุดไป ได้มันได้เท่าใดนี้ได้ห้าหกได้หกเด้งได้หกรายการหนึ่งท่านพี่น้องว่ามันได้เจ็ด ลาวสามัคคี VIP พี่น้องบาทนี่ จับคู่38 15 84 94วิ่ง38กบเด่น38ล่อง84เขาทั้ง4ทั้ง8เลยพี่น้องตัวสำรอง ตัวกลมเขา8ตัวสำรองเขาทั้ง4ทั้ง8ได้ บนล่างพี่น้องได้85 41ลาวสตาร์ VIP จับคู่ นั่นบ่ล่ะ มีหาอย่างว่า1 2 3 4 5ลาวสตาร์ VIP จับคู่ ลาวสตาร์ VIP จับคู่ ว่าอันนี้มันของอาเซียน นั่นแหละลาวสตาร์ VIP ก็จับคู่ ของวันที่ใดของวันที่4วันที่4ลาวสตาร์ VIP จับคู่15 74ได้จับสองคู่พี่น้อง เขาทั้งสองคู่เลยเขา74ก็ได้74ก็เป็น47พี่น้อง15ก็เป็น51ก็เลยได้เป็น6เนาะพี่น้องเนาะ6รายการพี่น้อง ของวันที่3เขา6รูดพี่น้อง เขาสามรายการ6รูดพี่น้อง6รูด เกินเนาะพี่น้องเกิน ของรายการมี5ได้6เดินดีพี่น้องเดินสุดๆเลย เอาบัดนี้มาเบิ่งวันที่4เอาหลายใหญ่ห่างเวลาไปหลายแล้วพี่น้อง ข้าเต้าติดหน้าติดหลัง ลาวสามัคคี VIP ลาวสามัคคีซื่อๆสักกันว่ามัน VIP พี่น้องหลงปากเนาะหลงเบา จับคู่59 59 49 49 90 90 97วิ่ง วิ่ง 59 59 วิ่ง สามตัว 759 759 759 แล้วก็ 597 597 597 สามตัว 759 สามตัว วิ่ง 5 กับ 9 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 59 รองเจาะรูด 97 กาหมดสีแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ขีดบ่ออกแล้ว เปลี่ยนสำนักใหม่ ใหม่เข้ามา บ่เห็นสีแดงล่ะ พอลิดๆ นี่ เอาใหม่ เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้อง พอได้เบิ่งได้อยู่ ลาวอาเซียน ลาวอาเซียนนะ บัดนี้เนาะ ลาวอาเซียน ลาวอาเซียน อาเซียน อาเซียน ลาวอาเซียน ใส่ล่ะ จับคู่ตัวใดล่ะ คือบ่ได้กลมเลยนั่นกันเนาะ บัดนี้เนาะพี่น้อง กลมตัวนี้เนาะ รองตัวนี้ ลาวอาเซียนจับคู่ 95 95 90 90 49 49 97 97 ก็วิ่ง วิ่ง 95 95 วิ่งสามตัว 795 795 795 แล้วก็ 597 สามตัว 597 795 วิ่ง 9 วิ่ง 5 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 95 รอง 97 เจาะรูด ลาวสามัคคี แม่นลาว บัดนี้ก็ลาว VIP ลืมไป ลาว VIP จับคู่ 12 10 เป็นคือลาวสตาร์เด้อพี่น้อง เป็นคือลาวสตาร์มื้อวานนี่ ได้สองคู่พี่น้องเอ้ย จับได้สองคู่ มันสิแตกอีกแล้วบ่พี่น้อง แตกตรงๆ บ่บาดนี่ วิ่ง วิ่ง 12 สามตัว 512 512 210 210 512 สามตัว วิ่ง 1 วิ่ง 2 กลมเด่นเน้นเจาะรูด 12 รองเจาะรูด 10 ลาวสามัคคี สามัคคี VIP จับคู่ 25 25 23 25 23 ตัวเก่งสมบัติเนาะบัดนี้ 1 1 6 5 2 3 6 5 2 2 3 5 6 ไปตามนั้นละพี่น้อง 23 แล้วก็ 23 แล้ว 63 63 63 65 วิ่ง วิ่ง 25 25 สามตัว สามตัว 325 325 523 523 325 วิ่ง 25 กลมเด่น 25 รอง 65 เจาะรูด ลาวสตาร์ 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 เขียนไปติดไปแล้วลงหน้าลงหลังแล้วล่ะ จับคู่ 04 34 34 แล้วก็ 04 34 65 65 62 วิ่ง 04 สามตัว 204 4 462 แคปหน้าจอพี่น้อง ไผเข้ามาแล้วก็ได้ แคปหน้าจอไว้เด้อ จัดแตกหลายๆ คือเก่านั่นล่ะ 462 204 วิ่ง 0 วิ่ง 4 ขีดกลางกันพี่น้อง กบเด่นเน้นจะรูด 04 รองจะรูด 62 เอาแคปหน้าจอพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปรวยกัน เมื่อวานนี่ก็ได้หกอยู่ หกรายการอยู่ หกรูดพี่น้อง เข้าหกรูด หาบ่ได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ หายาก หายาก หาสำนักยากที่ได้เทื่อละหลายรูดปานนี้ เข้าเต็มๆ วันที่ 4 มกราคมพี่น้อง 2567 ลาวสามัคคีจับคู่ 59 49 90 97 วิ่ง 59 กลมเด่น 59 รอง 97 สามตัว 597 759 ลาวอาเซียน 95 90 49 97 วิ่ง 95 กลมเด่น 95 รอง 97 สามตัว 795 597 ลาว VIP ได้สองคู่พี่น้อง สิแตกคือจั่งลาวสตาร์บ่ แตกตัวกลับหมดทั้งสองคู่เลย มื้อวานนี่ จับคู่ 12 10 วิ่ง 12 กลมเด่น 12 รอง 10 สามตัว 512 210 ลาวสามัคคี VIP จับคู่ 25 23 63 65 วิ่ง 25 กลมเด่น 25 รอง 65 สามตัว 325 523 ลาวสตาร์ VIP ลืมแต่ลง VIP พี่น้อง บัดใดกับบัดนั้น เที่ยวใดกับเที่ยวนั้นลง ลืมอยู่ VIP ตัวสตาร์เนี่ยหลงดู VIP ไว้เอาไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวแดงๆ นี่ VIP เพราะว่าเสียชื่อเนาะ จับคู่ 04 34 65 62 วิ่ง 04 กลมเด่น 04 รอง 62 สามตัว 204 462 เอาพี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่ง มักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อ ให้พี่น้อง FC ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็รวยๆ เฮงๆ กันทุกผู้ทุกคน ปีใหม่แล้วพี่น้อง ปีใหม่แล้ว ให้ร่ำให้รวยกันทุกผู้ทุกคน ความเจ็บความจนก็อย่ามี โรคพยาธิในตนในตัวก็หายไป ความบ่ดี ความบ่ดี ความหยัง สิ่งใดบ่ดี สิ่งใดบ่ดี สิ่งใดบ่โชคบ่หมานในตัวในตนในครอบครัวก็ให้ออกไปหมดเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องมีโชคมีชัย ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนกันอีกเด้อ ให้พี่น้อง คุณพระนำรักษา เทวดานำคุ้มครองพี่น้องทุกผู้ทุกคนอยู่สุขสบาย พ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้อง สวัสดี